เอาเขาบอกว่าไม่ต้องตีขา เขาบอกว่าไม่ต้องตีขาไง
เมอไม่ต้องไปมา ไปเก็บให้น้องหน่อยลูก
จับผิด ปั๊ม ปั๊ม ไม่ถึง เห็นไหมก็ทุ่มขาไปก็ไปแล้ว
ป้าน่าหลุด
พยายามฝืนตัวไว้ไปเลย ไปเลย
มาเบาๆหน่อย
ตัว
เออ
ไปถึงไปถึง ขาไปแล้วขาพี่อยู่แล้ว การหายใจมันอยู่ตรงไหน ยิ่งดำน้ำนาน ดำน้ำไปกับไอ้หัวมันนะ
เล่นลงมาเล่นดิ
ไม่ได้
เต็มเช็ดด้วยแล้วก็ได้
ไม่ได้เปลี่ยนชุดมา
มาใส่ชุดนี้ลง ได้ ไหว้พ่อกบ
กบอะไรอ้วน กบหรืออึ่งอ่าง
ตีไปตีมาก่อนก็ได้เอาให้ถนัดก่อน
<laughs> ห้ากบอะไรของเขา
แหวกว่าย โอ้ยเหมือนว่ายเป็นอ่ะว่ายเป็นนะเนี่ย กลัว ไป
ไม่ไป แม่ไม่ช่วยหนูเลยเหรอ
ตัวเราก็จะ
ดำน้ำไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ถนัด
ต่อสู้นะว่ามาเข้ามา เข้ามา
สู้ได้อะ
เฮ้ยโอ๊ย
สู้ได้เหรอป้า
ระวังหัว
มันยังฮุกนะมัน
มันต้องยิงตัวเข้ามาไหม
เราไม่ว่าแต่เราว่ายตาย
จะตาย ไม่เอาไม่ได้ละ โอ๊ยว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเอง
ไม่ได้ว่ายมานาน
เต้หัวเราะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
แล้วหนูทำด้วยกบอ่ะ
แป๊บนึงรอก่อน ให้มันกดโอเคแล้วโอเคแล้วขับรถมา รอขับรถก่อน
เมื่อใจเย็นๆลูกรอตรงนี้แหละ
มือก็แหวกเองขาก็ถิง มาหัวชนกันนะ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่
กบ
เล่นแรกเลยมึงเอง
กบอะไร ไม่ไปไหนมายา
ดูนะ
เดี๋ยวกล้องเปียก
โดดโอ้ยเอ เชิญแล้ว ไปต่อไปต่ออย่างนี้ เอหลบหน่อย เอหลบ ป้าแม่ เอมันก่อนหนีลงไป
เอเล่น
มองว่าไปกันดีกว่า
มา
ให้ไปก่อนนะ
ป้าจับอะไรที่หนูว่ายได้ไหมได้ ต้องจับอะไร
เดี๋ยววะ
พอยัง พอยัง
เฮ้ยพ่ออันนี้หนูจับได้
ยัง
แข็งตึง เอาตูดขึ้นได้กันเลย ตูดขึ้นไม่ได้เลย เอาไปเอามาตีขา ตีขาจะลึกจะลึกไปไหนต้มตีขา ตีขา
阿姨在做人工呼吸做到没有力了，这样。
哎，咱被爸妈出来啊！
那边有
啊。
没有啊。一排两个。
นี่เหรอ อ่ะ
ตีขา ให้มึงตีขาเกาะให้แน่นๆเกาะนี่ให้แน่นๆเป็นเอ็นมึงเนี่ย เอาที่เมทมึงเนี่ยเอา
บอ
可以吗？